สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผุสุคนมื้อนี้ก็มาพบว่ายายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้องซ้อแอนแล้วกับ โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องผัวเรากับปังคักเพลงแฮงแงงแฮงงามเพิ่นก็ดังคักพี่น้อง ดีใจนะเพิ่นซ้อแอนเราก็โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องจ้าโอ้ยใจจะวาย แฮชแท็กแฮงแงงแฮงงามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าซ้อแอนเราก็โพสต์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าม่วนคักแฮชแท็กเก้าหมอลำ ใจเกินร้อยปีที่เก้ามาแรงแล้วปั่นวนไปงานนี้อีอี ม่วนคักเพราะคักเด้อดังดังปังปังเลยจ้า ติดมาแรงแล้วค่ะ ฟังวนไปค่ะพี่น้อง ปังมากจ้าติดเก้ามาแรงแล้ว อันนี้อันของอันเมื่อวานนี่พี่น้องตอนนี้ก็สิติดหลายแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าบอสบอยร้องเพลงแหงแงงแหงงามได้ดีและเพราะมากสาวสาวแดนก็เต้นสวยทุกคนค่ะ ขอให้ดังๆปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก้าวในมาแรงค่ะ พลังแฟนคลับเราทำเพื่อบอสซอมากค่ะ ดีๆค่ะ ดังคักเพลงนี้นาห้านเตรียมม่วน แม่นนี่ดีพี่น้องจะเป็นตะเต้นใส่หนาห้านเนาะ ปังมากค่ะ ติดหูฟังง่ายไปต่อค่ะ เนื้อร้อง ตามง่ายทำนองสนุกปังมากแม่ ปังต่อร้อยล้านวิวเด้อจ้า แม่แอนพ่อบอยของน้องพลอยน้องเพชร ติดหูวนไปในหัวท่าเต้นน้องเพชรลอยมา เพลงน่ารักฟังแล้วเพลินดีค่ะ ลงตัวทุกอย่างเลยค่ะ วันที่สิบสิงหาจะไปรอที่หน้าเวทีนะครับ สุดยอดเลยค่ะ หน้าเวทีจังแม่นสิม่วนคักปีที่เก้า หัดเต้นท่าก่อนเด้อจ้า แม่นพี่น้องจ้าม่วนม่วนหมู่เจ้าเข้าไปฟังเด้ออันในอัน YouTube บ่อ่าหมอลำใจเกินร้อย Official เด้อพี่น้องเขาไปฝากไปติดตามผลงานมันบอสบอยเฮาเด้อม่วนม่วนพี่น้อง มีความเมนต์ว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้ามีความคิดเห็นว่าจังไดก็ได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวกลับมาเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าเว้าติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า โอเคจ้า thank you bye bye.